รสชาติไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วก็ใส่อย่างที่ผมบอกคือมันพอดีแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆชอบรสชาติที่มันมีความเค็มขึ้นมานิดหน่อยหรือ จะตัดน้ำตาลก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เหมือนเดิมครับพบกับผมช่อง Tonkaizen นะครับวันนี้เป็นเมนูง่ายๆสบายๆนะครับก็เป็นกับข้าวมื้อเย็นของผมเอง วันนี้พอดีอยากทานนะครับก็จะเป็น ไข่น้ำนะครับเมนูไข่น้ำเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยครับในส่วนของวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมในวันนี้นะครับก็จะเป็นไข่ไก่3ลูกนะครับวันนี้ผมใช้ประมาณ3ลูก นี่ก็จะเป็นหมูสับนะครับ พร้อมกับหอมแดงหั่นนะครับผมเตรียมไว้ละเดี๋ยวเราจะตีเป็นไข่เจียวนะครับทำไข่เจียวปกตินะครับเพื่อนๆชอบใส่อะไรก็ใส่อันนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รากผักชีแล้วก็กระเทียมนะครับทุบนิดนึง แล้วก็เป็นต้นหอมหั่นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพริกไทยนะครับ พริกไทยดำหรือพริกไทยขาวก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆก็จะเป็นรสดีนะครับจะหมูหรือไก่ก็ตามความชอบเหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับอันดับแรกนะครับเราก็มาเตรียมหมูสับกับ หอมนะครับที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ ตอกไข่ไปเลยนะครับ3ใบตอกใส่หมดเลย โอเคตีเข้ากันเลยนะครับตีเข้ากันเลยนะครับ เพื่อนๆชอบใส่อะไรก็ใส่ประมาณนั้นเลยนะครับใส่ไปได้เลยนะครับของผมวันนี้ใส่หมูสับกับ หอมแดงนะครับซอย เดี๋ยวเราจะปรุงไข่ให้มีรสชาตินิดนึงนะครับก็ ผงนัวนิดนึง ขาดไม่ได้เลยซีอิ๊วขาวนิดนึง คนให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วตั้งเตาเลยนะครับตั้งกระทะใช้ไฟกลางนะครับน้ำมันนิดหน่อย รอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ ตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ตักไข่ลงไปเลย
Wow.
เทมันทั่วเลยนะครับ เรียงให้มันทั่วๆนะครับให้มันกระจายไปทั่วนะครับ ทีนี้เราก็พยายามกลับดูนะครับ ค่อยเกลี่ยให้มันทั่วนะครับ นี่ครับ ให้มันสุกได้ที่ประมาณนี้นะครับก็ตามความชอบนะครับของผมไหม้ไปนิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหามา หั่นมาเลยนะครับ ให้เป็นชิ้นๆพอคำนะครับ ทำให้ทุกอันเลยนะครับ เมื่อทอดไข่เสร็จแล้วนะครับ ก็พักไว้ก่อน อันนี้เรามาตั้งหม้อนะครับ ใส่น้ำไปประมาณสักครึ่งลิตรนะครับ โดยประมาณหรือน้อยกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่ตามขนาดของไข่นะครับ เสร็จแล้วใส่รากผักชีแล้วก็กระเทียมนะครับทุบนิดหน่อยนะครับ ใส่ลงไปเลยตามด้วยพริกไทย พอประมาณนะครับตามความชอบ เสร็จแล้วรสดีนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วรอให้น้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไข่มาใส่นะครับน้ำเริ่มเดือดนะครับ ก็นำไข่ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย ง่ายๆเลยครับ นี่ คนให้เข้ากันเลยนะครับ ต่อมานะครับ นำต้นหอมที่เราหั่นไว้นะครับใส่ลงไปเลย คลุกให้เข้ากันเลยนะครับ รสชาติไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วก็ใส่อย่างที่ผมบอกคือมันพอดีแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆชอบรสชาติที่มันมีความเค็มขึ้นมานิดหน่อยหรือ จะตัดน้ำตาลก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับส่วนผมมันพอดีแล้วประมาณนี้เสร็จแล้ว ปิดแก๊สได้เลยใส่จานไปพร้อมเสิร์ฟตอนนี้ก็จัดใส่ถ้วยเรียบร้อยนะครับร้อนๆเลยควันขึ้นเลยนะครับ ก็เป็นเมนูซดน้ำร้อนๆโล่งๆคอนะครับ ก็เพื่อนๆไปลองทำมาได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ